อืม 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 ฮ่า ทาดา <laughs> มาเริ่มแนะนำตัวกันดีกว่า ชื่อ Amane Mizuro ค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ในร่างปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซน ส่วนน้ำหนัก ถูกลบด้วยเจตนาค่ะ <laughs> เป็นเสือสวรรค์ อดีตเทพอสูรแห่งเขาวงกตค่ะ ของที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ ชอบชาอุ่นๆ หมอนนุ่มๆ เกมไขปริศนา แล้วก็ของเล็กๆกระจุกกระจิกน่ารักนุ่มฟูค่ะ ส่วนของที่ไม่ชอบก็คือสถานที่ที่รกรุงรังหรือว่าของที่วางไม่เป็นระเบียบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมที่ต้องยิงยิงกดกดรัวรัวค่ะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวเสือไว้ด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ โอยาซึมิ <laughs>